สวัสดีครับช่วยคุณร้องด้วยนะฮะ มองเห็นด้วยตา เธอจะรักด้วยกันด้วยใจ ถามว่ารักเธอ จะนั้นยังไง ดี เมื่อมองฟ้าทดสอบยังน้ำมันโลก นี้ รวมและสายที่มีมันก็ยังดูน้อยไป ไม่รู้จะต้องทำสักเท่าไรทำให้เธอรู้ คนที่สวยที่รู้มันเทียบกับใจไม่ได้ บอกได้แค่รักมากมายรักเธอมากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจมันมากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้ รู้แต่จะรักทุกนาที ที่หายใจ มองลึกเข้าไป แค่ในตาคู่นี้ทุกวัน เธอจะเห็นรักร้อยเรียงกันแค่ไหนนับดูสิ หากฉันคิดถึงเธอหนึ่งครั้ง แล้วกดโทรไปหนึ่งที เธอคงรับไม่ไหวเพราะคงมีแต่หมื่น missed call ไม่รู้จะ ให้เธอรู้ คนที่สวยที่รู้มันเทียบกับใจไม่ได้ บอกได้แค่รักมากมายรักเธอมากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจมันมากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้ รู้แต่จะรักทุกนาที ร้องได้ไหมฮะ I love you ร้องไม่ได้ดิ จะพูดยังไงจะไม่เคยหัวใจที่มี เจอแค่โยซาระเฮโยจะบอกว่ารักกี่ภาษา ดีครับผม ทำไมอ่ะแฟนคลับเดอะสตาร์ไม่เหรอ อันนี้จำได้ Your words of you จะบอกว่ารักเป็นภาษาที่อัดแน่นในนี้ บอกได้แค่ ไม่ รักเธอ มากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจมันมากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้ รู้แต่จะรักทุกนาที ที่หายใจ ขอบคุณมากครับ คราวหน้าจะได้จำไว้ว่า มากับพี่รุจต้องร้องเพลงพี่รุจไม่ใช่พี่บี้ โอเค ฮะ โอ้โห เมื่อวานนี้เพิ่งโดนคนบอกว่าเหมือนปอยฝ้ายไป หมดความมั่นใจเลยนะครับผมแต่ก็ยินดีนะครับชื่นชอบพี่เขาเหมือนกันนะฮะ จริงๆก็อยากจะไปทางนั้นนะครับ แต่ตัวพี่กลัวพี่เขาจะ drop ไปอะไรเงี้ย ไม่อยากทับลาย <laughs> วันนี้มีอีกหนึ่งเพลงนะครับผม ก็ ผมว่าทุกคน คงจะช่วยร้องเหรอ เพลงเมื่อสักครู่นี้คิดว่าทุกคนร้องได้นะครับแต่ก็เงียบนะครับสงสัยจะอึ้งในรอยขาบในนี้ อันนี้กรีดเองเลยนะเมื่อเช้า เพราะว่าแบบนานแล้วนะที่ไม่ได้มางานกับ PNG นะครับก็เลยต้องมีแบบว่าลูกเล่นนิดนึงนะจริงๆมีอีกลูกเล่นหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะครับ